สิ่งที่น่าตกใจที่สุดก็คือว่าคุณรู้ไหมคะว่าก่อนที่เราจะทำอะไรสิ่งใดสิ่งหนึ่ง นักจิตวิทยาที่ชื่อว่าจอห์นบาชพบว่าสมองจะสร้างภาพจำลองขึ้นมา สมองจะสร้างภาพจำลองของส่วนที่ยากที่สุดในกิจกรรมนั้นก่อนเสมอ <gasps> จริงเหรอเนี่ยเออมันก็จริงนะ เพราะว่าสมองเราเนี่ยถูกสร้างมาเพื่อให้รักษาพลังงานนะคะ นั่นแปลว่ามันก็เลยจะคิดหรือว่าสร้างภาพสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาก่อน เพื่อให้เรารู้สึกว่าอย่าทำกิจกรรมนั้นเลย มันน่ากลัว มันรู้สึกว่าไม่ปลอดภัย เพื่อไม่ให้เราลงมือลงแรงในการทำกิจกรรมนั้นๆ โดยเฉพาะว่าถ้ากิจกรรมนั้นเป็นกิจกรรมใหม่ คุณนึกออกไหมว่าสมองมันจะทำให้เรารู้สึกว่า เอย เอ่อรักษาพลังงานของเราให้เราอยู่กับที่ อย่าทำอะไรที่เสี่ยงเลย เนี่ยค่ะที่ทำให้หลายคนเนี่ยไม่ไม่ชอบออกจากพื้นที่ปลอดภัย เพราะว่า เรื่องนี้แหละ เพราะฉะนั้นวิธีแก้ก็คือ คุณจำเป็นที่จะต้องหลอกสมอง เขาเรียกว่าหลอกล่อดีกว่านะ เอาพูดแบบว่า ให้มันเป็นคำพูดน่ารักน่ารัก วิธีการนะคะก็คือว่าคุณก็ลงมือทำเลยทันที ไม่จำเป็นที่จะต้องคิดนานๆ เพื่อให้สมองสร้างภาพจินตนาการใดๆก็ตามเพื่อมารักษาสภาวะหรือพลังงานของเรา นี่คือเคล็ดลับที่เราสามารถทำได้เลยทันทีนะคะ และแน่นอนว่าถ้าคุณลองหลอกล่อสมองอย่างนี้บ่อยๆ คุณจะกล้าหาญในการทำอะไรก็ตามแต่ และมีโอกาสที่ประสบความสำเร็จในเรื่องใหม่ๆที่คุณลองอยากจะลองทำนะคะ เช่นเดียวกันกับการทำออนไลน์ ถ้าหลายคนรู้สึกว่าไม่กล้าลงมือทำครูคีโอ้เข้าใจมากๆเลยนะ เป็นเพราะว่าคุณยังไม่เคยลงมือทำ สมองของคุณก็จะบอกว่าสิ่งนี้ไม่ปลอดภัย อย่าไปอย่าลองเลย เพราะว่ามันจะรักษาพลังงานของคุณไว้ ทำให้คุณรู้สึกว่าอยู่ใน safe zone เอ่อ คุณจำเป็นที่จะต้องมีผู้ช่วยหรือเครื่องมือในการที่จะคอยมาผลักคุณ ถ้าคุณไม่สามารถหลอกสมองคุณได้ก็คือว่าคุณจำเป็นที่จะต้องหาโค้ชผู้ช่วย mentor consult อะไรพวกนี้นะ ที่มาช่วยคุณแน่นอนว่าครูคีโอมีโปรแกรม Mini Mentor ซึ่งโปรแกรมนี้ครูคีโอเป็นครูพี่เลี้ยงกับคุณ สอง เดือนเต็ม คุณจะได้เรียนรู้วิธีการทำไลฟ์ได้อย่างถูกวิธีและพรีเมียม ทำคลิปความรู้ให้ดูพรีเมียม แล้วก็สวยด้วย และแน่นอนว่าการหาสถานที่หายังไงที่สวยและพรีเมียม และสามารถนำสถานที่นั้นน่ะไปใช้ต่อยอดในการทำเงินได้ด้วย อ่ายังไม่หมดแค่นั้นนะ คุณยังจะได้รับถ่ายและตัดต่อคลิปความรู้ดูพรีเมียม สามสิบ คลิป และแน่นอนว่าคุณจะรับการ private coaching เต็มๆ สอง ครั้ง โอเค ถ้าใครสนใจ inbox เข้ามาทุกแพลตฟอร์มออนไลน์หรือว่า แอดไลน์นะคะ เพื่อสอบถามทีมงานและนัดหมาย ไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย